ช่วงอ่ะรีบเดินรีบ
เฮ้ยแต่
ถึงตัวบ้านเลย
แต่ปกติ มันจะค้างไอ้ตรง
เฮ้ยอันนี้มีศาลาอีกศาลาเหรอ
บ้าน นะ
เนี่ย
เฮ้ยศาลา กูเดินหาศาลาหาศาลาอยู่เนี่ยตุน
เดินเข้าไปรีบเดินเข้าไป
ไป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 
ไปพี่ตาทางนี้
นี่แหละศาลาแหละที่เราเข้ารอบก่อน เดินหาอยู่เนี่ยเดินหาสองเพจแล้วน่ะ
โอ้โหเข้าไม่ได้
โอ้หลบอยู่นี่เหรอ โอ้โหถ้าเดินเดินแบบไม่สังเกตไม่เห็นเลยเนี่ย
อันนี้ศาลาเชื่อมกันเหรอพี่ โอ้
ใช่ใช่ตรงนี้มันศาลาทะลุไปบ้านได้
ผมว่าข้ามไม่ได้พี่
ทำได้
ได้ได้ได้
ไม้พัง
เขาจะข้ามอยู่
ตกผลอ้วนตกก่อน
เราจะรู้ว่าสะพานข้ามได้ไหม
พี่ด่าใครอ้วน ผมไม่ผมไม่ได้อ้วน
นี่ไงถึงจะเช็คอยู่นี่ไงมึงอ้วนจริงเปล่าสะพานจะหักวะเนี่ย โอ้ย
คุยเลื่อนนะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ใครครับ อันนี้มันเดินเข้าบ้านได้ใช่ไหม
ขอบคุณของขวัญ TikTok นะครับ
ได้ได้ได้
สามารถส่งของขวัญสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เราได้นะ
วิธีมันลื่นจริงนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้พี่
ขอบคุณคุณจิรพรครับ
ได้ได้ เชื่อพี่ดิ
ส่วนทางเพจก็สามารถสนับสนุนค่าน้ำค่ากองค่า
ปึ๊บไปเลย
ซอฟเฟล แล้วก็ค่าแพมเพิร์สให้ตีได้ด้วยนะ มันน่าจะเปียกแล้วตอนนี้กางเกง
ผมว่าซื้อไอ้ตูนเนี่ย ไอ้ตูนเนี่ย
ระวังระวัง ระวังตกนะ
อะไรตูนยายะ
อะไรตุน ตุ๊กแกเหรอ
ไม่ไม่เสียงใครเคาะวะ ไอ้ของโชค
นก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 
นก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 ไป
นก
นก
ตกใจหมดเลยฮะเอ้
นก
นก
ยเดี๋ยวมึงคาไปมันไ
ไม่นกไม่นก
นก
นก
ไม่นกพี่
นกนกนก
ไปก่อน
โอ้โห
เดี๋ยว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 อุ้ยกูจะลบกูจะตกไหมนะ
ได้พี่
เอาไปตรงไหนต่อนะ
วันนี้อาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นก
เฮ้ย
ไอ้นกมันจะมาเคาะอะไรเวลาแบบนี้วะ
ไม่น่ากลัว เดินเข้ามาลึกซะเลย ไม่มีไม่มีไม่มี
มีมี
ไม่มีพี่
เสียงมันนก
เสียงนก
เห็นนกไม่เฉยพี่เห็นนก
แล้วเมื่อไหร่จะถึงฝั่งฝันเนี่ย
ขอบคุณน้องขวัญคุณแคตตี้ครับ
ถึงแล้วโอ้โหระวังนะพี่ผูกแบบ
ไปไปไป โอ้โหดูทางเข้าบ้านสิครับ
โอ้ย ไฟก็จะหมดโอ้
แม่งเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เสียงอะไร
ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินได้ยิน ไปไปไปต่อ สวัสดีครับผมแบกิว ตอนนี้อยู่ในป่าดงดิบ
หิวไหมหิวไหม กระถินไหม
กระถินก็ได้อยู่ที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตกตกตกบ่อตกบ่อ ตี
ตกน้ำอ่ะ
มึงจะเดินไปไหนน่ะบ่อน้ำน่ะ
เป็นน้ำพี่เป็นน้ำ
ตกน้ำเปียกหมดเลย
ถึงบ้านแล้ว
พี่เป็นน้ำ
น้ำ
โอ้ยโอ้ย
ตก
อะไรกันเนี่ย
มีมีน้ำพี่ผมตกน้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำเห็นแล้วเห็นแล้วเปียกขนาดนั้นกูเห็นแล้ว
อุ้ยพี่น้ำนะน้ำระวัง ครึ่งแข้ง
ไม่ต้องบอกก็ได้ เปียกสองคนขนาดนั้น
โอ้โห พี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครอ่ะ
ใจเย็น
ไอ้ตูนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชือกหลุด โอ้ ลงไปเต็มเท้าหมดเลยอ่ะ
พี่เต็มเท้าผมครึ่งเข่าอ่ะ <laughs> ครึ่งเข่าอ่ะเกือบได้ว่ายน้ำ
วันนี้พี่ยุแบบยังไม่เดินก็เลยแบบดูแบบ มัน อันนี้เป็นบ้านยายนะ
ใช่ครับ
แต่ที่
ตรงนี้ฮะ
ขาสั้นไง
เฮ้ย
มึงตัวเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะด่าผมเตี้ยเหรอ
เสียงเคาะ
พี่ด่าผมเตี้ยไม่ได้ ผมออกจะสูงนะ
ยายเดี๋ยวค่อยมา
ยายเดี๋ยวผมมาหานะครับ
ขึ้นไปสามคนบ้านพังแน่ยายเดี๋ยวมา
อยู่ปาร์ตี้ครับเข้าไปอ่ะพี่
บอกบ้านจะพังไปไหนเนี่ย ไปบ้าน อุ้ยต่อ
เดี๋ยวเราค่อยมาหายายกันพี่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ยี่เสียงเคาะพี่พี่ใช่พี่นะ พี่พี่ใช่ป่ะพี่นะ
ผมเริ่มปวดหัวแล้วไปหาอะไร
ป่ะ
อากาศเริ่มไม่ดีแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว
ตูน
หยุด ยายมีไหม ยาย
เสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
อะไร
ขอตดนะ ขอตด ขอตดนี่โอ้โห ขอแล้วปวดตดเลยไม่ได้ตดเลย
เมื่อกี้เก่งวิ่งนำตอนนี้มึงวิ่งหนีเหรอ
ใช่
ใจเย็นเฮ้ยเมื่อกี้ประตูเมื่อ
ไม่เห็นยาย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนเหมือนมันปิดจริงอะ ปิดปะ
ลืมตัวใช่ไหมตูนมึงลืมตัวใช่ไหม
ปิดพี่
ใช่ เมื่อกี้ยังกล้าเลย
เฮ้ย
เออ
ยาย
เออ
ยาย
ยาย
เสียงเคาะ
ยายมารับผมเหรอ
ผมมาหาหลานยายนะ ผม
ค้างเหรอครับ ยายยายอยู่นี่ก่อน
หมดเลย
บอกว่าเมื่อกี้มีคนหมุนรอบๆตัวหน่อยปอ
ฮะ
เหมือนมามากกว่าสามคน
ไหน ไม่มี
ไงครับ
เออ หมุนดูพี่เออ
เนี่ย
มีแค่นี้
มีแค่นี้
ก็สามคน
ค่อยๆแพนกล้องค่อยๆแพนกล้อง
อ่าค่อยๆค่อยๆ
ไม่มีแล้วนะ
พี่ลองหมุนดูอ่ะ หมุนหมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยอ่ะ
เนี่ยฝั่งนี้มัน
หมุนหมุนหมุนสามร้อยสิบองศาเลย
เร็วทำไมกล้องกูบอกค่อยๆแพน
เอ้าแผนแล้วค่อยๆ
ค่อยๆอ่ะค่อยๆ
ค่อย
ถือกล้องนิ่งๆเลยปอ
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะสามร้อยเลยพี่หมุนรอบเลยอ่ะให้ให้ให้ทุกคนเชื่อ อ่ะ
ไม่มี
อ่ะหมุนรอบเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็นน้ำแล้วนะ
อ่ะมีแต่ป่าอ่ะ
นี่นะครับมาสามนะ
เชื่อยังมาสาม ไม่ได้ acting
เสียงหอบเสียงผมนี่แหละ
อืม
จะเคาะดิ
นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละมาสามคนพี่ไม่ได้มาเยอะกว่านั้น
เฮ้ย อันนี้อันนี้คือบ้านส่วนจุด ที่แม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใคร
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหนได้ยินไหมได้ยินไหม
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นพี่ไฟจะหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ไฟหมดแล้วนะ เนี่ย ไฟหมดแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร
ระวัง ไม่ระวังตกท่อระวังตกบ่อ
ขี้โถ
ไม่พี่แต่ได้ยินเสียงมาตรงนู้น
เสียงแถว ต้นไม้อะ
ประตูประตูบ้านอะประตูทางเข้าอะเหมือนมีเงาเหมือนมีใครยืนอยู่เลยว่ะ
เอ้ยพี่พี่ผมผมใช่แล้ว เมื่อกี้ประตูมันเปิดอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่มันแง้มออกมา
ดูระแวงขอโทษครับขอโทษเป็นหัวขอโทษครับ
ไม่ไฟไฟไฟหมดไงไฟผมหมด
ไม่เป็นไรมีไฟพี่
โอเคไปไปไป
เฮ้ย เมื่อกี้ประตูเปิดออกมาอีกแบบนะพี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินพี่ค่อยๆมา
เนี่ยรอบบ้านมันเป็นน้ำเนี่ยครับมันเป็นแบบบ่อน้ำน้ำขังเป็นร่องน้ำร่องคลอง
น้ำท่วมพี่
เขาเขาทำร่องน้ำไว้รอบบ้านเลย
พี่เดินถอยไปเดิน ผมเจออะไรวะพี่พี่ พี่ ตามไม่ได้ฝาดนะพี่ เข้มๆอ่ะตรงตรงหน้าต่างเนี่ย พี่เห็นมันหัวไหม เนี่ย
อะไร
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เดี๋ยวเสียง เสียงอะไรวะ
พี่ หน้าต่างอ่ะพี่ เหมือนหัวเลยอ่ะพี่
นี่เสียงอะไรครับ
ไฟก็หมด
เนี่ย ปลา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 
ปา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 
เอออะไรปลา
ปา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 
ปลา
ปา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  วิญญาณ
เนี่ย ตรงตรงนี้จริง
อุ้ยแก้วแก้วแล้วพี่
ใช่พี่ตรงนี้คือ
ๆตรงนี้เป็นจุดที่ว่าน้องสาว
ร่างน้องสาว
นะ
เฮ้ย
ตอนเรามาครั้งแรกมันไม่มีน้ำนะมันแห้ง
แต่นี่มันฝนตกแล้ว
แล้วฝนตกแล้วมันขึ้นสูงมากนะครับ
ใช่ใช่
ท่วมหัวเลยนะ
แล้ว คือมันเอาร่างน้องมันมาพรางศพไปตรงเนี้ย
ใช่อยู่ด้านล่างบ้าน
ทิ้งทิ้งเออทิ้งไว้ตรงเนี้ย มีพวงมาลัยด้วยอ่ะ
น่าจะเฮียนจริง
ส่วน คุณแม่แม่เขาก็จะเสียอยู่ในห้องนี้ครับที่เป็นเตียง เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดู ไอ้แซบ
ไปเลย
ไปนี่เลยนะ เดินตามมานะ
อุ้ยเราเป็นเพจแรกเข้ามาด้วยวันนี้มา
พี่ พี่พี่ได้เดินเข้ามาบ้านเลยยัง
ยังวันนี้ไม่มีใครเข้ามาเลย
ยัง ไม่ใครเข้า
ทำไมประตูปิด
เพิ่งหาทางเข้าเจอเมื่อกี้
ประตูมันก็ปิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงประตูป่ะตึบเมื่อกี้
ผมผมผมว่าเช็คเช็คคนหน่อยพี่
มีใครอยู่ไหมครับ
แต่แต่ปิดประตูปิดประตู
มีคนไหมครับ เมื่อกี้มีเสียงตึบ
พี่ครับ
สวัสดีครับคนหรือเปล่าครับพี่
โอ้โห
ถอนปิด
เขาเขามีดเลย
สวัสดีครับถ้ามีคนบอกคนนะครับเรามาถ่ายรายการนะ
แต่เขา เนี่ยเนี่ยปิดประตูพี่กลัว
ตีตีใจเย็นตีตี
พี่พี่ค่อยๆนะพี่สวัสดีครับพี่
ตีใจเย็น
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงประตูตึบ
มีคนบอกคนนะครับ
ทำไม คนเลยแสงมันไปนะ ไม่ไม่พี่ค่อย
มีคนมาถีบประตูแล้วนั่นแหละ ใจเย็นนะพี่ ผมมาถ่ายรายการนะครับ
นี่ไม่มีคนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะไม่มีใครกล้าเข้ามาวุ่นวายกับบ้านหลังนี้
สวัสดีครับ มีใครขี้อยู่ไหม
พี่ไฟผมไม่มี
อ่ะ
เฮ้ยประตูห้องน้ำประตูทุกห้องปิดเลยนะพี่
ใช่
พี่ดูสภาพดิ
เออประตูห้องเฮ้ยปิด
เออปิดได้ไง
ประตูห้องน้ำ
ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว
ส่วนห้องน้ำห้องนั้นก็คือเป็นห้องน้ำที่ว่า
ไอ้แสบหรือว่าไป่ตาย
เอ อผู้ก่อเหตุนะครับเขาเรียกเราเรียกว่ามันว่าไอ้แสบนะที่มัน
เข้าเกียร์เลยค่อยๆนะพี่ค่อยๆนะ แล้วทำไมประตูมันปิดวะ
แสบเฮ้ยปิดทุกบานเลยว่ะเฮ้ย
เออปิดทุกบานเลยพี่
มันเหมือนมีคนอยู่อยู่
สวัสดีครับมีใครอยู่ในห้องไหมครับ
มันเหมือนมีคนอยู่นะมันปิดไว้อะ
เหมือนมีคนอยู่เลยนะพี่
มันปิดเรียบร้อยเกินไปอะ
พี่ค่อยๆครับพี่มีคนบอกคนนะพี่
ตี
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรตี
มีคนอยู่เฮ้ย พี่พี่พี่มีเสียง
เฮ้ย ทุก ทุกขยับวะ ตูนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นเห็นได้ยินพี่ เฮ้ยเดี๋ยวประตู ไฟไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวไอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวห้องนี้ใครดันเมื่อกี้มีคนดันออกมา
เมื่อกี้เป็นไร
พี่พี่ พี่ มาได้ไงวะ
ไม่เตะนะ
มาได้ไงวะ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะพี่พี่เช็คให้หน่อยพี่ผมไม่มีไฟ
อะไรเมื่อกี้มันคือ กินยังไง
What?
เนอะ
ใจเย็นใจเย็น ใครอ่ะ นี่มันคือบ้องอะไรเนี่ย
พี่พี่มีคนมาขโมยด้วยเว้ย
อ๋อขโมยเหล็ก
คุณเรียกอะไร
อันนี้หาย
เดี๋ยวขอขอเคลียร์ก่อนได้ไหม
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตีอ่ะกระแทกไปมีมีคนเด้งออกมาใช่ไหมพี่
ใช่
พี่ใจเย็นนะเนี่ยเนี่ย มีคนล็อกจากด้านใน
เฮ้ย
ล็อกบานบน
ล็อกจริงพี่
พี่มีคนล็อก
ล็อกเหรอ เพจล็อกวะ
พี่
คนหรือเปล่าครับโอ้ยเฮ้ยแล้วไหนบอกมึงล็อก
โอ้ย เอ้าเมื่อกี้ล็อกไม่ใช่เหรอ
มึงบอกล็อกไง
เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้ล็อก
ล็อกจริงพี่ล็อกจริง
เมื่อกี้ล็อกเลย
ใจหายแวบเลย
พี่พี่เอ้ยเมื่อกี้ล็อกนะ
ล็อกล็อกพี่พี่ก็บอกมันล็อกประตูมันล็อกนะ
อะไรครับหลังพี่
เฮ้ย
หลังพี่ปอ
เอ้า
อะไร
กล้องนิ่งๆดิปอ
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
ไม่ออก
ปรับไฟก่อน ได้เส้น
เฮ้ย
เสียงหลังปอตลอดฮึ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
หลังปอคืออะไรครับ
พี่พี่ทานสุดได้ไหมเข้าไปสุดกัน
เดี๋ยวใจเย็น
ไป
ฮึ
พี่พี่สุดใจ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ลงอันนี้ลงลง
เดี๋ยว
ใครไปเปิด
ประตูห้องน้ำมันปิดพี่
เปิด มันเปิด
มันเปิด
มันปิด
มันเปิด
มันเปิด
มันเปิดออก
ไม่ มันปิดอ่ะตอนเข้ามามันปิดไหมคุณดู
มันปิดตอนเข้ามามันปิดแต่ตอนนี้กูบอกเปิด
มันปิดแต่ตอนนี้มันเปิด เมื่อกี้มันปิด
สรุปมันปิดหรือมันเปิด
มันเปิดแล้วตอนนี้เมื่อกี้มันปิด
อ๋อโอเค
อืมเสียง
โอเคตรงกันเลยคนดูเห็นนะ
เออ ไม่ก็ ก็มันปิดแล้วมันปิดอยู่
ใช่แล้วตอนนี้มันเปิดนะพี่โอเคเข้าใจตรงกัน
เฮ้ย เอ้ยอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินกันไหม
ดิน พร้อมแล้วนะ
โอเคครับขอบคุณครับขอโทษครับขอโทษครับ
นะครับก่อนอื่นเลยใครมี
ตกใจตกใจเสียงผมตกใจเสียงผมต้องรีบหันเลยหันดู
ดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ ที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้นะครับชื่อแสบหรือครอบครัวที่เสียชีวิตที่นะ ที่นี้นะครับขอปรากฏกายหรือทำเพื่อสิ่งเพื่อสิ่งบางอย่างปรากฏกายให้พวกข้าพเจ้านะครับลูกเพจให้เห็นนะครับพี่เพื่อเป็นวิทยาทานโลกแห่งหลังความตายนะครับ นะครับพี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พกผมมาด้วยความสุจริตนะครับ
เอ้ย เสียงอะไรแก๊ก อุ้ย
ผมมาความความความสุจริตนะพี่
นี่คือเสียงอะไรห้องน้ำตูน
ผม เสียงประตูแน่นอน
ประตูมันเปิด
ตูน
ครับ เดี๋ยวผมเดินไปเช็คให้
นี่คือเสียงห้องน้ำนะ
อะไรอ่ะ
ใจเย็นนะ
มึงตั้งไอ้ไม้อันนี้ขึ้นดิเดี๋ยวมึงวิ่งมาสะดุดล้มกันนะมึง
ตั้งตั้ง
ตั้งก่อน เอาก่อน ใจเย็นนะ ที่เสียงคนน่ากลัว เฮ้ย
สามารถสนับสนุนเพจได้ที่พร้อมเพย์ที่ปักหมุดนะคะค่าน้ำค่าน้ำมัน
ต้น มึงอย่ามองนี่กูยังกลัวอยู่ ตูน
ค่าหนมที่กองนะคะยากันยุงนะคะ
เสียงอะไรวะ ตูน มึงมะเนี่ย ตูน
ตูน
ไอ้สัตว์ อย่ากูผิดไอ้โย
พี่ดูดิ
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่ได้ใจไม่ได้ตั้งใจ
รู้ว่าผีเข้า
ผมไม่ต้องมองงั้นเลยมึงบ้าเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่ามายังมือมายังมายังนี่ใคร
เนี่ย ตูน ตูน
เอาอีกแล้วอีกแล้ว คงไม่ใช่แล้ว ใช่มึงปะเนี่ย ตูน ตูน
ตูนไหมเนี่ย
ตูนไหมเอาเอาเช็ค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 
ผมเองผม
เช็คเช็ค
เช็คมึงอย่าทำอย่างนี้
อย่าเล่นอย่างนี้
test วอลครับ
อย่า
test วอล
ไอแสบวอ
ฮะ
โอเคโอเคว่าไง
พี่ว่าเช็คไง
อ๋อเออเออใช่ใช่ถ้ากวนตีนใช่ละ
ไอแสบตูน
ไปไปไปดูแล้วไอ้เหี้ย
ตูนตูนอย่าวิ่ง
ไอ้ เดี๋ยว
เฮ้ย
ตูน
เฮ้ย
ระวังระวังกระจกระวังกระจกระวังกระจก
เฮ้ย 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 ใครดึงประตูกลับ
ใครมึงอยู่คนเดียว
ไม่มี
เฮ้ยดึงมือผมไปเลย พี่ดู พี่ดูมือผม
เออ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ เนี่ยดูที่อื่นไม่มี
นี่นี่นี่
ผมปัดไปแล้ว
อุ้ยดำเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงข้างใน
ตูนต้องเคลียร์แล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่กี่ทีแล้ววะ
ตูน
เกี่ยวเหรอพี่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่ผมขอโทษนะ
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยจับมือผมเลยเต็มมือเลย
เงาดำโผล่มาเหรอเห็นเห็นเพจบอกเห็นเงาดำโผล่มา
เต็มมือ
ไหวไหม
ทุบจี้เลยถีบแรงๆเลยเอาไม่ใช่ละอันนั้นก็คนละ
ฮะ
อ๋อ
เนี่ยประตู
ตัวไหน
ประตูนู่น
ตกใจโหตกใจโห
พี่ลองดู
ให้พี่ทำไร
ประตู
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ มันน่าตลกอยู่เนาะ
เฮ้ยตัวห้องนี้ยังไม่เคลียร์เลยพี่ปอ
พูดจับมือผมเต็มเลยอ่ะเหี้ยตกใจกูเมื่อกี้
ผมขอโทษนะ เดี๋ยวเจอกับพี่ยูแน่วันเนี้ย
เสียงแหบพูดอีกแล้วเหรอ เงาไอ้แสบเงาตรงไหนครับพี่ เสียงข้างหลังพี่ปอฮึ ตอนไหนครับ
สายไม่มีแล้วอ่ะ
เพราะ
อ๋อเราตรงศาลา
ศาลา
เฮ้ย
โอ้ย ปิดเหรอ ตีมึงปิดเหรอ
เปล่าประตูมันดันกลับมาพี่
แต่พี่ไปรอพ่อดีกว่าผม
ไม่มีคนจริงๆใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ออกออกดีกว่าออกดีกว่าผมว่า
เช็คขอเช็คได้ไหมขอเช็คได้ไหม
ได้พี่แต่พี่เช็คพี่เช็คเลย
ขอเช็คได้ไหมพ่อพ่อเดี๋ยวพ่อกับพี่มา
ตูนเช็คเลย
พี่ขอไฟหน่อยไม่เห็น สามสองหนึ่ง
อุ้ย
ไอ้ตูนอะไร
ศูนย์
คนมีคน
ตูนไอ้เหี้ย
มีคนมีคน
อย่า
เฮ้ยมีมีคนมาดันประตูไว้
เดี๋ยวตูนมัน
ใจ
มันผูดแล้ว เย็น
มันมีลมเข้ามาได้เหรอ มันปิดเองเหรอ
พี่พี่เช็คขวาดิผมเช็คซ้ายละ
ใช่พี่
เช็คซ้าย
โล่งอ่ะพี่เช็คขวา
เราให้กูเช็คซ้ายทำไม เคลียร์เคลียร์พี่ ไอ้นี่มันปิดหมดเลย หน้าต่างปิดหมดเลยพี่
เออสุดไม่มีโอเคไม่มีใคร
เข้ามาในห้องนี้โคตรอับอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้เฮ้ยนี่เตียงอันนี้เตียงแม่เขา
ขนลุกพี่ไป
ขนลุกจัดเลย
ใกล้คนแล้วเวลา
ผมต้องมีไฟแล้ว
เดินผ่านกันไปมา ขอโทษขอโทษครับ
ครับพี่
ฮะ
ออกมาแล้วครับ
อ๋อมาแล้ว ตกน้ำไหมพี่ยุ